นะคะ วันนี้นะคะฟ้าจะมาแนะนำนะคะ อุปกรณ์ดับเพลิงนะคะ ชนิดพกพาของมิสเตอร์เซฟค่ะ ตัวนี้เลยค่ะเป็นขนาดเล็กที่สุดเลยค่ะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะคะ พกพาง่ายค่ะ ขนาดไม่ถึงครึ่งกิโลค่ะเบามากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับทุกบ้านทุกครัวเรือนค่ะ สามารถนะคะใช้ได้ทั้งที่บ้านที่คอนโดนะคะ สถานที่ทำงาน โรงงานอุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็ปั๊มน้ำมันปั๊มแก๊สนะคะ
สามารถ วางได้ง่ายๆเลยนะคะ สามารถวางได้นะคะ ตามที่ที่เราสะดวกได้เลยในการหยิบใช้นะคะ เช่นจะวางไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะติด แบบนี้ได้นะคะ โดยวิธีการนะคะ ใช้น็อตนะคะ ติดแบบนี้ได้เลยนะคะ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆค่ะ สมมติว่าวางอยู่ตรงนี้นะคะ เวลาที่เกิดเพลิงไหม้เราสามารถดึงออกมาใช้งานได้เลยนะคะ วิธีการใช้งานนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ เพียงนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีสลักอยู่นะคะ สลักให้เราดึงออกมานะคะ เหมือนการเปิดน้ำมันพืชทั่วไปนะคะ ดึงแล้วทิ้งไปเลยนะคะ และก็นะคะ ตัวนี้นะคะกด1ทีโดยที่เราจะเล็งไปที่เพลิงไหม้นะคะ กด1ทีแล้วก็ปล่อยนะคะ สารดับเพลิงจะพุ่งตรงไปดับไฟนะคะ สมมุติว่าไฟเนี่ย ติดน้ำมันอยู่บนกระทะนะคะ เราก็จะเล็งแบบนี้นะคะ แล้วก็ดับแบบนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็น อุปกรณ์ที่ใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับทุกบ้านทุกครัวเรือนนะคะ คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าก็สามารถใช้งานง่ายนะคะ ใช้ได้งานได้หลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ทุกชนิดนะคะ แล้วก็แก๊สนะคะ ไฟฟ้าลัดวงจรแบบนี้ก็สามารถดับได้ค่ะ โดยที่ไม่ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหายค่ะ เป็นการดับเพลิงเบื้องต้นนะคะ เหมาะสำหรับทุกครัวเรือนเลยนะคะ ลดปัญหานะคะ การ เพลิงไหม้ขนาดใหญ่นะคะ ที่จะอาจจะทำให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินของทุกท่านนะคะ มีไว้อุ่นใจทุกครอบครัวแน่นอนค่ะ และที่สำคัญฟ้าอยากแนะนำเลย เพราะว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไม่เป็นอันตรายนะคะ มีไว้อุ่นใจทุกครอบครัวแน่นอนค่ะ สุดท้ายนะคะฝากไว้ด้วยนะคะกับมิสเตอร์เซฟนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถสอบถามน้องฟ้าเข้ามาได้เลยนะคะ จัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยค่ะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ แล้วทักมานะคะ บ๊ายบายค่ะ